หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า สถานีวิทยุกองทัพภาคที่สี่ค่ายเสนาณรงค์หาดใหญ่สุภาวดีคำพิรานนท์จัดรายการสดอยู่ในเช้าวันทำงานวันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะได้เวลาที่เราจะนำคนฟังที่ฟังอยู่ในเช้าวันนี้เข้ามาติดตามข่าวสารต่างๆที่เลือกมาฝากกันในชั่วโมงนี้ค่ะ
อินดี้ โซไซตี้ ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะคนฟังคะในเช้าวันนี้ Indie Society มีข่าวที่น่าสนใจนำเสนอเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปในงานของดีเมืองนราครั้งที่ สี่สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งงานนี้จัดภายใต้แนวคิดตามรอยพระปณิธานสืบสานศาสตร์พระราชา นวัตกรรมก้าวหน้าชาวนราเป็นสุขโดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสอธิบดีผู้พิพากษาภาคเก้าท่านแม่ทัพภาคที่สี่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรและคณะกรรมการจัดงานเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผลิตผลทางการเกษตรพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดและการแข่งขันผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพและพระราชทานถ้วยรางวัลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแก่เจ้าของนกเขาที่ชนะการประชันเสียงนกเขาชวาปัจจุบันโครงการส่งเสริมศิลปาชีพของจังหวัดนราธิวาสมีมากกว่า ยี่สิบ โครงการด้วยพระมหากรุณาธิคุณส่งผลให้ราษฎรมีอาชีพมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะต่อกันที่ข่าวที่สองนะคะเป็นข่าวท้องถิ่นของจังหวัดสงขลาค่ะภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบสอง จังหวัดสงขลาร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาขอเชิญชวนผู้มีสุขภาพดีร่วมบริจาคโลหิตต่อชีวิตผู้ป่วยซึ่งกิจกรรมจะมีขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงพรุ่งนี้ สิบเจ็ด และ สิบแปด กันยายน ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ห หก หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ หก ค่ะปิดท้าย Indie Society เป็นอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นนะคะสำหรับนักวิ่งที่สมัครวิ่งวันมหิดล หกแปด และยังไม่ได้รับเสื้อนะคะ สามารถติดต่อขอรับเสื้อย้อนหลังได้ที่ฝ่ายพัสดุชั้น สาม อาคารบริหาร คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง สามสิบ กันยายน ช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ และนี่เป็นข่าวสารที่หยิบมานำเสนอให้คนฟังของสุภาวดีได้ฟังกันในเช้าวันนี้ค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม สองชั้น สามห้องนอน สามห้องน้ำ ถนนกว้าง ยี่สิบ เมตร เหลือ สาม หลังสุดท้าย มีข้อเสนอสำหรับผู้สนใจติดต่อได้วันนี้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
สนับสนุนช่วง Indie Society โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา โปรโมชั่น สาม หลังสุดท้ายราคาพิเศษ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
สนับสนุนรายการ อินดี้ เอฟ เอ็ม ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ไอจาก iStation หาดใหญ่ วันนี้ผมมีเลนส์โปร